จริงไม่ชอบตัวใหม่มันชื่ออะไรนะขออีกรอบ ไคริวจำไว้นะ ไคริวจำไว้นะ ได้ดู Attack Full Team แล้วเหลือมิวอีกคนนึงไม่รู้มิวหายไปไหน มิว <laughs> คุยกับฟอเตอร์อยู่นะ พอ Attack มารวมตัวก็เริ่มรู้สึกมีแรง ไปบนเด้อค่ะ ใครเข้าป่า จริงงับ พกบ้าพกบ้า บากาบากา บากาชินจิ ฉันอยู่กับดิพาระ สุดสวย เฮ้ยมันอยู่กันหลายคนเลยอะ แล้วทำไมเราถึงบุก อะตุ่ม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  กลับเลยเหรอกลับก็ได้ ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวแล้ว ข้างบนไม่ไหวแล้วนะคะท่านผู้ชมวิฟาร์มบ่อยมากใครฟาร์มอะพี่ลีนะ พี่นาเล่นอะไรอามาจู อ๋อพี่นาเล่น แอบูโซ เฮ้ยข้างบนมันสามเลยอะมันลุมอะ ไม่ไหวแล้วฮะอยู่คนเดียวฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สักห้าแต้มก็พอ ฟักรักรักรัก ไม่ไหวแล้ว ขอฟาร์มนะ สิตาขอฟาร์มนะคะ โอ้ย ยังไม่เวลหาสักที โอ้ยอยู่คนเดียว ลืมลืมว่าไม่ใช่เอฟซู ไม่ไหวอ่ะของของเราใครเล่นอามาโจนี้นี่หรอ โอ้ยป้าบอลแตกแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว ลาตินลาตินหายไปไหนอะตุบเหรอ บนไม่ไหวแล้วค่ะขอคนนึง พี่ดีนาไปดูป้อม ปวดหัวแน่ โอ๊ย เมื่อกี้ยิงอะไรอะ ยังไม่อัพเลย ข้างบนไม่ไหวแล้ว เสียจุยอะ กำลังไป แต่มันไล่อยู่สิตายอยู่ เข้าไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ เอามาโจแอร์ไลน์ หงุดหงิด ถ้าตาหน้าไม่ชนะนะเปลี่ยนเกมแล้วจะไปเล่นฟุตนินจา ยังไม่เกิดเลยค่ะท่านผู้ชม จริง เรากดยอมแพ้ไหม เออเริ่มตามใหม่ ถ้าเล่นถ้าเล่นไปเรื่อยๆน่าจะหงุดหงิดอะ เราก็จะเผยท่าแท้ออกมา จากเจ้าหญิงกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่อะขอคิวอามาโจให้ได้ก่อน ถึงจะหยุดเล่น ขอแค่คิวเดียวเท่านั้น ขอแค่คิวเดียวของอามาโจ ฉันก็จะหยุดเล่นทันทีถึงไหมอะ อ๋อข้างบนโดนรุมค่ะโดนรุมค่ะโดนรุมค่ะ ไม่ได้ตั้งใจเล่นแล้วไม่มีสมาธิ <laughs> เอานิมเฟียให้ตุ๊บก็พอแล้วมั้ง นี่ทำไมเขาแก้ไอ้นี่ไวจัง เขาแก้ เอ่ม เอาตินี่ไวมาก โอ๊ย โอ๊ยมันดันให้แบบฉันไปอยู่ในกลางวงแล้วก็ตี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  ทำไมอามาโจใช่แล้วอามาโจกลัวเราหรือเปล่าทำไมชอบแชร์ติดใส่เรา ไม้อยู่ไหน ขอให้ฉันไปมีชีวิตที่ดีหน่อยเนาะ ขอให้เป็นแบบนั้น อ่ะอ่ะมีคนซ่อนอยู่ในป่าอ่ะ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 อย่านะคะ อุ้ยเขาอยู่กันในป่าเต็มไปหมดเลย ยัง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 ไม่เปิดไม่ไหวแล้วค่ะ เขาเปิดแล้วค่ะ เอ๊ะยังไม่เปิดยังไม่เปิด แต่ว่าอยู่กันสามคนอะ มีคนตีอยู่ตรงกลางแต่ไม่รู้ใคร ไม่นิวฟิวอยู่นี่ Oh no อ่านเมนดีกว่าไม่เล่นแล้วเราเล่นนะเล่น โดนวิ่งไล่คิวรัวๆเลยไม่เคยเล่นตาไหนในเกมโปเกมอนแล้วหงุดหงิดขนาดนี้มาก่อน ใครเอาตรงกลางอยู่อะ เมื่อกี้เห็นคนยิงอยู่ ฉันก็เวลสิบสองอะเนาะ report อามาโจนะคะรอบนี้ report รัว
Four, three, two, one. Time's up.
ๆอามาโจบอกฉันว่าสวยที่สุด ไม่จริงซาไนสวยที่สุดโอ้โหสูสีจะตาย จริง ไม่เป็นไรเล่นแอปโซแก้มือละกัน